ผู้ควบคุมโลกกับปัญหา ตอนนี่ไม่ใช่พลังพิเศษ พวกนายบอกว่าพวกนายมีพลังพิเศษสินะ แล้วพลังพิเศษอันนั้นน่ะมันเป็นยังไงช่วยบอกฉันที ของฉันก่อนเลยนะ ฉันน่ะรู้สึกว่าฉันวิ่งเร็วขึ้น ฉันเป็นคนที่อ่อนในการวิ่งมาก และฉันก็ไม่เคยฝึก แล้วอยู่ดีๆฉันจะมาวิ่งเร็วได้อย่างไร เออ อันนี้ก็น่าสนใจ ฉันก็ดูกราฟของนายแล้วนะ ว่านายนั้นวิ่งเร็วขึ้นจริงๆ ฉันว่าต้องมีอะไรที่ปลุกให้นายมีพลังแน่นอน อ่ะ ของฉันมั่งดีกว่า ของฉันฉันว่าฉันค่อนข้างที่จะชัวร์เลย เพราะอันนั้นแค่วิ่งเร็วขึ้นแค่นิดหน่อย ไม่ใช่พลังที่แท้จริงหรอกฉันน่ะกระโดดสูงโดยที่ฉันไม่เคยทำอะไรเลย มันก็กึ่งใช่พลังกึ่งไม่ใช่พลังทั้งคู่แหละนะ พวกนายไม่เคยฝึกเลยจริงๆ เพราะฉันก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกนายมาพอสมควร ก่อนหน้านี้พวกนายไม่เคยวิ่ง ไม่เคยกระโดด ไม่เคยเล่นกิจกรรมพวกนั้นเลย แล้วพวกนายอยู่ดีๆก็มาลงแข่งขันแล้วก็คว้าแชมป์ได้อย่างรวดเร็ว
ฉันจะอธิบายทุกอย่างที่เกี่ยวกับโลกนี้ให้ฟัง โลกนี้อยู่ดีๆ เวลา5 ปีก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ที่คนพวกนั้นเก่งขึ้นในการวิ่ง เก่งขึ้นในการกระโดด เขาใช้เวลาฝึกฝนการกระโดดการวิ่งอยู่5 ปี แต่ช่วงเวลา5 ปีที่เขาฝึกฝนนั้นมันได้ถูกลบออกไป ก็เลยทำให้เขาก่อนที่จะฝึกซ้อมมาเชื่อมกับเวลาที่เขาเก่งแล้ว ก็เลยทำให้เขาดูเหมือนเขาเก่งขึ้นในพริบตา ช่วงเวลา5 ปีที่หายไปนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเรื่องราวอื่นๆนั้นจะเป็นยังไง รอติดตามได้เลย